ผมปลูกผักมา เจ็ดแปด ปีนะครับ ผมใช้แค่ตัวละไม่กี่ร้อยเนี่ยนะครับในการวัดค่าปุ๋ยในน้ำนะครับ วัดค่าปุ๋ยตอนไหน เช้าเที่ยงเย็น ต้องวัดปุ๋ยทุกวันไหม แล้วใช้ค่าปุ๋ยเท่าไหร่ ตัววัดเนี่ยราคากี่บาท คลิปนี้เราไปดูกันได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ตอนเช้าก็มาเจอกันที่ฟาร์มผักสลัด O'ponic อีกแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำตอนเช้านะครับ ก็คือการวัดค่าปุ๋ยนะนี่ฮะ ตัวนี้คืออุปกรณ์การวัดค่าปุ๋ยนะครับ ก็คือค่า อี ซี นะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปวัดกัน แล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำการใช้งานด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่กี่ร้อยนะครับ เราจะมีลิงก์สินค้าอยู่ด้านล่างด้วยนะ ก็สามารถใช้ได้ ตัวนี้ผมก็ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ตัวละแค่ไม่กี่ร้อยนะ ก็สามารถใช้งานได้หลายปีเหมือนกันนะครับ ก็เปลี่ยนถ่านเอานะ ถามว่าตรงไหมนะครับ อาจจะไม่ได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเขาก็สามารถใช้อ้างอิงครับว่าค่าปุ๋ยตัวนี้ผักตัวนี้นะครับ ค่าปุ๋ยอยู่ที่ค่าเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ใช้ในการอ้างอิงได้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปวัดปุ๋ยกันครับ นี่นะครับเขาเรียกว่า Ec meter นะ การใช้งานนะครับ ก็กดปุ่ม power นะครับ หนึ่งครั้งนะนี่ครับ แล้วค่าเขาก็จะขึ้นมาเป็น พี พี เอ็ม แบบนี้นะครับ ให้เรากดปุ่ม shift อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ให้เขาขึ้นเป็นค่าไมโครซีเมนต่อเซนติเมตรแบบนี้นะครับ เขาจะเป็นสามหน่วยแบบนี้นะครับผม แล้วเราก็สามารถนำไปจุ่มได้เลยนะครับ จุ่มกับน้ำประมาณนี้นะครับ จุ่มแค่นี้พอนะครับผม ไม่ต้องจุ่มลึกให้สุดนะครับ ให้ประมาณนี้พอนะครับ จุ่มแค่นี้พอเนี่ยครับ ค่าปุ๋ยก็จะขึ้นแล้ว ปุ๋ยเขาก็จะขึ้นอยู่ เก้าร้อยห้าสิบสี่ ไมโครซีเมนนะครับ ซึ่งค่าปุ๋ยที่ผักสลัดเราต้องการนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไมโครซีเมนนะ เราก็สามารถเติมปุ๋ยเข้าไปที่แปลงผักสลัดของเราได้เลยนะครับ แต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะถึง หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไมโครซีเมนนะครับ เราก็ต้องค่อยๆวัดตลอดนะครับ เราอย่าเติมปุ๋ยเยอะเกินไปนะ เราก็ค่อยๆเติมนะ เราก็อ้างอิงจากเจ้าของปุ๋ยนะครับ ว่าเขาให้เราเติมที่กี่ มิลลิลิตร ต่อน้ำกี่ลิตรนะครับ ส่วนจะเติมปุ๋ยมากหรือน้อยนะครับ เราก็ต้องค่อยๆเติมนะครับ แล้วก็ค่อยๆวัดนะครับผม อย่าเติมเยอะเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราเติมเยอะเกินไปนะ มันก็จะเตลิดพันห้านะครับ อ้าว แล้วถ้าเตลิดพันห้านะครับ ทำยังไงต่อนะครับ ถ้าปุ๋ยเตลิดพันห้าเนาะ เราก็ต้องเติมน้ำเปล่าเข้าไปนะครับ ในถังน้ำนะครับผม เราก็ต้องเติมน้ำเปล่าเข้าไปในถังน้ำเพื่อเจือจางปุ๋ยนะครับ ให้อ่อนลงนะครับ ก็จะเพิ่มต้นทุนขึ้นไปอีกนะครับ สมมุติน้ำเราเต็มถังอยู่แล้วนะครับ แล้วเราไปเติมปุ๋ยให้มันเข้มข้นมากกว่า พันห้าร้อย ไมโครซีเมนนะ บางทีน้ำเต็มถังอยู่แล้ว เราเติมน้ำเข้าไปนะครับ น้ำก็ต้องล้นออกจากถังนะครับ หรือว่าก็ต้องเพิ่มปุ๋ยใหม่นะครับ กว่าจะปรับปุ๋ยได้นะครับ ก็แนะนำว่าค่อยๆเติมปุ๋ยนะ อย่าไปเติมเยอะทีเดียวนะครับ ค่อยๆเติม ค่อยๆเติม ค่อยๆวัดนะครับ ให้มันได้ค่าที่เราต้องการนะครับ คืออยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูอีกแปลงหนึ่งนะครับ นี่ เราก็เปิดเครื่องแบบนี้นะครับ แล้วเรากดชิป นี่ครับ แปลงนี้นะครับ ค่าปุ๋ยเขาจะขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้า นะครับ แต่ว่าเขาจะมียกกำลังคูณสิบนะครับ อันนี้ก็คือพันนะครับ เป็น เป็นหนึ่งพันนะครับ ไม่ใช่หนึ่งร้อยนะ ก็จะมีหน่วยแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ ข้างบนไมโครซีเมนนะครับจะเป็นคูณสิบนะ ถ้าอย่างนี้นะครับอ่านว่า หนึ่งพัน นะครับ สมมุติเราอยากได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะก็คือก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบคูณสิบก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ถ้าเราอยากได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบคูณสิบนะ ส่วนเรื่องการเติมปุ๋ยนะครับที่ฟาร์มของเรานะครับ เติมปุ๋ยบ่อยแค่ไหนนะ การเติมปุ๋ยนะขึ้นกับสภาพอากาศนะครับ แล้วก็สภาพผักของเรานะครับ ถ้าผักเราโตดีนะครับ ผักใบเขียวอยู่นะครับ ไม่ออกอาการใบเหลืองหรือใบซีดนะ ก็ยังไม่ต้องเติมปุ๋ยก็ได้นะครับ แต่ถ้าผักเริ่มแสดงอาการนะครับ อาการใบเหลืองนะครับ หรือว่าใบซีดนะครับ ใบเหลืองจากข้างล่างซีดจากข้างล่างนะครับ ก็สามารถเติมปุ๋ยได้นะครับ ก็เช็คค่าปุ๋ยแล้วก็เติมปุ๋ยได้เลยครับ ซึ่งค่าปุ๋ยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็ถือว่าเป็นค่ามาตรฐานนะ แต่ว่าสภาพอากาศทุกวันนี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องถึง หนึ่งพันห้าร้อย ก็ได้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ก็ได้นะครับ เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างร้อนแล้วก็ปรับเปลี่ยนบ่อยนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยมากเกินไป หรือว่าใส่ปุ๋ยเข้มข้นเกินไปนะครับ บางทีนะครับ ผักเขาปรับตัวไม่ทันนะครับ ก็เกิดอาการรากเน่าหรือว่า tip burn ได้นะครับ tip burn ก็คืออาการขอบใบไหม้นะครับ หรือว่าใบขดนะครับ ประมาณนี้นะ ใบขดไหม้นะ เราก็ไม่ได้วัดปุ๋ยทุกวันนะครับ เราก็จะวัดเฉพาะอ่าประมาณ สองสาม วันหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ทำการปรับค่าปุ๋ยหนึ่งครั้งต่อ สองสาม วันนะ แล้วก็อายุหลังจาก สามสิบห้า วันเราก็จะไม่ใช้ปุ๋ยแล้วนะครับ เราก็จะเป็นการเติมน้ำเปล่าเพิ่มเข้าไปนะครับ ส่วนเครื่องวัดค่าปุ๋ยนะครับ หรือว่าค่า Ec meter นะ ใครสนใจนะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ เพราะว่าตัววัดเนี่ยครับราคาแค่ไม่กี่ร้อยนะครับ แต่ว่าเป็นไกด์นำทางในการปลูกผักสลัดของเราได้นะครับ ก็คือใช้วัดค่าปุ๋ยในน้ำได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ราคาแพงตัวเป็นพันนะครับ แค่ตัวนี้นะครับ ตัวไม่กี่ร้อยก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ ผมปลูกผักมา เจ็ดแปด ปีนะครับ ผมใช้แค่ตัวละไม่กี่ร้อยเนี่ยแหละครับ ในการวัดค่าปุ๋ยในน้ำนะครับ ไม่ใช่ว่าตัวแพงไม่ดีนะครับ ตัวแพงก็ดีนะครับ ค่าความแม่นยำก็สูง แต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็นไกด์นำทางได้นะครับ เราก็อาศัยประสบการณ์นะครับ อาศัยการดูผักเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับ ก็ไม่ได้ ผิดพลาดอะไรมากมายนะครับ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างแม่นยำระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนเรื่องจะวัดตอนเช้าตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายนะครับ เราก็วัดได้ตลอดเวลาเลยนะครับ จะเช้าเที่ยงบ่ายเย็นก็ได้นะครับ แล้วแต่เราสะดวกเลยนะครับผม ส่วนตัวผมแล้วนะครับ ก็จะวัดทุกตอนเช้านะครับ แล้วก็เติมปุ๋ยตอนเช้าไปเลยนะครับ ส่วนใครสะดวกตอนเย็นก็วัดตอนเย็นก็ได้นะครับ แล้วก็เติมปุ๋ยตอนเย็นได้นะครับ การปลูกผักสลัดนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ เราก็ปลูกตาม ความสะดวกของเรานะครับ มีเวลาว่างตอนไหนนะครับ เราก็มาวัดปุ๋ยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ขอสรุปอย่างนี้นะ การวัดปุ๋ยนะ ก็คือวัดตอนไหนก็ได้นะครับ เช้ากลางวันเย็นก็ได้นะครับ อยู่ที่เราสะดวกนะครับ ค่าปุ๋ยมาตรฐานนะครับ หรือตามทฤษฎีนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะ แต่ว่าอากาศประเทศไทยตอนเนี้ยนะครับ มันค่อนข้างที่จะปรับเปลี่ยนบ่อยนะ เราก็อ่าอย่าไปใส่ปุ๋ยถึง หนึ่งพันห้าร้อย เลยครับ เราก็ใส่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ก็พอครับ เพื่อป้องกันการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศด้วยนะครับ แล้วก็ป้องกันการเสียหายของผักสลัดเรานะครับ อย่าคิดว่าการใส่ปุ๋ยเยอะนะ จะทำให้ผักเราโตดีนะครับ เราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นนะครับ แล้วก็เครื่องวัดปุ๋ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้สินค้าที่แพงนะครับ ใช้ตัวละแค่ไม่กี่ร้อยนะครับ สองสามร้อย ก็สามารถใช้ปลูกผักสลัดไฮโดรโปนิกได้แล้วนะครับ และการวัดค่าปุ๋ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องวัดทุกวันนะครับ ประมาณ สองถึงสาม วันวัดหนึ่งครั้งก็ได้ครับ แล้วก็เติมปุ๋ย โอเคครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ